โอ้ยคำนางลาผู้เอ่ยผู้นางนองลา ลา ลาหอมโอ้ย บ่เป็นหยังตัว แห้งดีบ่
แห้งดีคันเอิ้นลา
อ่ะเอิ้นแม่ดิฮะนี่
บ่มัก
บ่มักนิสัย
อืมผิดตับแห้ง
<laughs> มาสั่งว่าแต่ โอ้ยคำเอ้ยลาผู้เอ้ยผู้นางนองเบิดแต่ลำทางสันลาบ่หันมาลำละผู้เจ้าทางลองเบิดแต่ลำลองแล้วหันเตยเขาเสกันจังว่าการลำเตยการนลำเตยมาตั้งแต่เวียงจันจังว่าการนลำพันมาตะเวียงจันพุนไผว่าเวียงจันเศร้าเศร้าเฮานั้นจะเฝ้าว่ามันสิโกปัดลาผู้แต่งสร้างเจ้านุ่ยปลายกะจังว่าเจ้าพิลาปลายเจ้าประสูงขนุยนายเจ้าผู้ไทยเปิ้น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 ละเปิ้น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 ละเปิ้นละเปิ้นพี่เอิญละทำไมไม่คานหรือไม่สงสารผู้แก้มอำทำเฮามาลำกันเตยเตยเด้เด้หักกะมันมวนเฮามาเตยสารโนพมาจ้าเขาแม่นใส่กันเอามาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเจ้าเคยขี่ปะโอ้ยมากันนะ หมอแค้นก็อยากมีส่วนรวม มันอยากขึ้นไปรถไฟน้ำนี่ มาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาละของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นยังมาโยนน้ำเขาอีกอยู่ ให้เขาโยผู้เดียวเออเขาอย่าโย
ว่าสิว่าบ่มีส่วนร่วมอีกละ
มาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปลาไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปนำพี่บ่ละน้องบ่ให้สาวมองพี่สิพาไปเที่ยวหักคนเดียวเที่ยวใส่กะได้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 แต่อายแม่นแน่นอนนั่นละนาพะนนนวลนี่นานันลันนาพะนนนวลนี่นาผู้นาเราขิงจะกลมเอ้ยผู้นาละขิงจะกลมเอ้ย เออสวัสดีพี่น้องสี่สิบสี่คนเด้อมาเขามารับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ตีตาลีตีตีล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 ี